ารถค่ะผิดเป็นครูค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ไม่แต่ครูว่าดีนะนักเรียนเพราะว่าน้องรู้ไหมการที่เราเห็นคนผิดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเราผิดพลาดได้เราจะไม่เป็นคนที่ perfect เกินไปแล้วเราจะมีความสุขค่ะคนที่ perfect เป็นคนที่ไม่มีความสุขนะเพราะเขาต้องพยายามสร้างภาพอย่างนั้นตลอดชีวิตค่ะจบ ต่อไป บทความที่5ค่ะไป นะ บทความที่5เนี่ยครูปิงคิดว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันไปดูบทความที่6ดีกว่าเรามาดูรังสี UV แล้วกันค่ะวันนี้ครูจะเป็นบทความวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่นะคะสั้นๆค่ะเดี๋ยวดูเวลานิดนึงนะคะยังมีเวลาอยู่กับน้องๆนิดนึงนะคะ UV ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเชื่อมโยงแล้วแป๊บเดียวนะน้องๆตอนนี้เราไต่ไปถึงเชิงเขาจะถึงเอเวอเรสต์นะอดทนนิดเดียวนะคะเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ อัลตราไวโอเลตในแสงแดดพูดง่ายอัลตราไวโอเลตนี่คือรังสีน้องปิงใช้ UV ไหม น้องปิงอยู่ไหนครับเนี่ย ไปมายืนตรงนี้เลยมายืนแบบตรงนี้เลยโต้ตอบกันเลยโต้ตอบกันเลยเร็วๆมา <laughs> ใช่ UV ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบน้องปิงสายวิทย์สายศิลป์
สายสิญเอ้ยสายวิทย์ครับ
อ้าวจึงจำผ่านไม่ได้ ไม่อันนี้ความคิดกูนะไม่รู้ใช่ปะไออันต้านี่ตัว U ป่ะนักเรียน UV ป่ะ โอ้อันนั้นแหละ something like that อ่ะว่ากันต่อ สู้ๆนะคะน้องๆโอเค ระหว่างนี้นะคะครูก็จะให้น้องๆเนี่ยทางบ้านนะคะได้ดูตรงนี้ด้วยจอไม่ตกนะคะดูไปด้วยนะคะ โอเคค่ะน้องๆก็ดูไปด้วยแล้วก็ระหว่างนี้ครูก็ถือโอกาสเนี่ยคุยกันไปด้วยว่าไอ้รังสี UV เนี่ยเขาบอกได้รับมากๆไม่ดีฉะนั้นเราต้องป้องกันรังสี UV แล้วก็มีบทความอันนี้นะคะที่แบบว่าในเวลาที่ครูอ่านมาภายใน 2-3 วันเนี้ยแต่เป็นงานวิจัยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการวิจัยอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ค่ะเขาบอกว่าพวกฝรั่งอะค่ะนักเรียนเขาจะอยากมีผิวสีแทนฝรั่งนี่เขาเป็นโรคนี้นะเราเนี่ยผิวขาวๆไปเนี่ยเขาว่าเราไม่สวยค่ะเราต้องแทนเงี้ยเขาจะอุ้ยงามเหลือเกินฝรั่งชอบคนที่ผิวแบบนี้ฉะนั้นฝรั่งมันก็เลยไปชอบทาผิวแทนแล้วเขาปรากฏว่าตอนหลังๆเนี่ยเขามาพบว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคอัลไซเมอร์เยอะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเรายิ่งไปใส่อะไรนะครีมนาโนนาโนนี่มันจะทะลุทะลวงเลยค่ะเด็กๆเข้าไปถึงข้างในแล้วก็บางส่วนเนี่ยไปทำลายตอนนี้ที่เขาทดลองกับสัตว์ตัวเล็กๆอยู่เนี่ยมันไปทำลายสมองของสัตว์ตัวเล็กๆด้วยฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ดูไปด้วยเวลาเราใช้อะไรผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยนะนักเรียนเพราะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วมีเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ามีเครื่องจักรเนี่ยมาช่วยทำงานแทนเราแล้วเราก็เอาเวลาตรงนี้มาศึกษาสิ่งที่มันเป็นสุขภาพของเรานะคะแบบนี้โอเค อัลตราไวโอเลตนะคะสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคุณเราไปดูเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องของ การป้องกันดวงตาจากรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็หลังจากนั้นเราจะขึ้นเอเวอเรสต์แล้วค่ะอย่าพลาดนะอีกแป๊บเดียวขึ้นแน่นอนไปดูเอเวอเรสต์กันว่าเป็นยังไงเอเวอเรสต์ของ GAT ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูมีการบ้านให้ทำซึ่งควรทำนะคะน้องๆการบ้านที่อยู่ที่บ้านทำได้เลยนะก็เกาๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยววันที่19เราไปเฉลยกันหน้าจอนะอย่าพลาดนะคะ จะรอน้องอยู่ตรงหน้าจอเลยแหละนะคะ แล้วก็ครูถือโอกาสนี้นะคะคุยกับน้องๆนิดนึงว่า ครูสอนไปตรงนี้นักเรียนที่นั่งดูอยู่เนี่ยสมมุติว่าเป็นเรือนแสนถ้านักเรียนเนี่ยคะแนนอัพขึ้นมาหมดทุกคนฉะนั้นเนี่ยที่นั่งของจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรศิลปากรมอมขก็ไม่พออยู่ดี สิ่งที่เรียนจะต้องคิดตลอดเวลาคือไม่ใช่การเอ็นติดอย่างเดียวนะคะแต่คือการได้รับความรู้นี่สำคัญที่สุด ความรู้สำคัญเพราะว่ายังไงคณะมันก็ไม่พอสำหรับความต้องการนักเรียนอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องจริงเราต้องมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ครูหวังว่าจะให้กับน้องมากๆอยากให้น้องมากได้มากที่สุดใน2ครั้งสิ่งแรกคือกำลังใจค่ะแล้วสิ่งที่2คืออยากให้น้องรู้ว่าการเรียนไม่ได้ยากจริงๆนะไม่ยากเพียงแต่ว่าการถ่ายทอดการเรียนเนี่ยมันต้องครูว่าต้องใช้ภาษาแบบอย่าเทพเกินไปนักเรียนก็จะทำได้นะคะแล้วก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ครูคงไม่สามารถที่จะผลักดันน้องได้ตลอดชีวิตแต่ว่าเป็นการจุดประกายให้น้องเนี่ยเริ่มเกินก้าวไปแล้วว่าวิชาการที่จริงๆแล้วมันก็เดินแบบนี้ทรงนี้ที่เดินไปนะคะแล้วก็หวังว่ารุ่นนักเรียนเนี่ยวันหลังเรามาเป็นครูแล้วเนี่ยเราก็จะปรับภาษาเนี่ยให้สื่อสารกับเด็กรู้เรื่องค่ะเพราะว่า ครูว่าเด็กที่เรียนหนังสือแบบว่าไม่เก่งอ่ะมีเยอะค่ะนักเรียนแล้วน่าสงสารมากเลยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยสอนอะไรน้องๆหลายคนนะคะที่กำลังจะเข้าคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์เนี่ยขอให้นักเรียนมองเด็กกลุ่มนี้ไว้เพราะเด็กเก่งอ่ะเขาเอาตัวรอดอยู่แล้ว 4-5 คนทั้งห้องเนี้ยนะคะแต่เด็กที่เหลือซึ่งจะเป็นคุณภาพของประเทศชาติในอนาคตเนี่ยเราต้องมองกลุ่มนี้ค่ะจะต้องช่วยเหลือกันรู้ป่ะเราต้องเอื้ออาทรกันคนที่เก่งกว่าเราก็ต้องช่วยเพื่อนนะคะเราอยู่ในสังคมไทยสังคมไทยต้องรักกันเยอะๆนะรู้ป่ะ เสร็จแล้วนะอ่ะเริ่มการเมาส์กันแสดงว่าเสร็จแล้วอ่ะมาดูเลยค่ะ เขาบอกว่ารังสี UV นี่นะคะประกอบด้วยกัน2ส่วนคือ UVA กับ UVB ฉะนั้นค่ะอ่ะ ขอไม่เป็นน้องปิงได้ไหม ขออีกคนได้ไหมคะตรงนั้นนะคะย่านนั้นเลยล่ะค่ะทั้งหนึ่งคน มาแล้วครับขอแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนิตขันช่างครับโรงเรียนศรีราจารพิพัฒน์ครับ
ชื่อเล่นคะ
เมลครับ
น้องโรงเรียนอยู่ตรงไหนคะน้องจะได้แบบ PR โรงเรียนไปเลย
อยู่ เขตบางซื่อครับ
อยู่เขตบางซื่อโรงเรียนอะไรนะคะชื่อชัดๆค่ะ
ครับผม ศรีราจารพิพัฒน์ครับ
ศรีราจารพิพัฒน์ตัวย่อโรงเรียนคะ
สจครับ
สจค่ะอุยตายน่ากลัวอยู่นะสจ <laughs> นะคะอ่ะละค่ะเรามาเริ่มดูเลยนะคะ ชื่อเล่นอะไรนะคะขออีกทีคะ
เมลครับเมล
น้องเบลสู้ๆนะ
ครับ
อ่ะโอเคค่ะเริ่มต้นรังสีอัลตราไวโอเลตในแสงแดดรังสีอัลตราไวโอเลตก็คือ UVA ค่ะ บอกครูปิง
เป็นส่วนประกอบครับ
ดีมากๆเลยค่ะน้องเบลสายวิทย์สายศิลป์คะ
สายวิทย์คณิตครับ
โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างนี้น้องเบลใส่สัญลักษณ์ให้ครูปิง A D F 99 H
ดีครับ
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะอัลตราไวโอเลตในแสงแดดก็มี UVB ด้วย
ส่วนประกอบครับ
ใช่แล้วค่ะใช้ตัว
ดีครับ
เก่งมากๆค่ะน้องเบล2ข้อเต็มไปแล้วต่อไปค่ะเขาบอกว่า น้องเบลอย่าลืมนะว่าทุกครั้งเราคิดเองไม่ได้ใช่ไหมคะต้องกลับไปอ่านในบทความแล้วดึงออกมาใช่ไหม แล้วต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะคะและคนไหนที่ติวกับครูแล้วรู้เรื่องเรามีหน้าที่อย่างหนึ่งคือช่วยเหลือเพื่อนที่ไม่เก่งด้วยแล้วก็ครูแอบบอกเรียนด้วยว่าคือตอนเด็กๆเนี่ยนะคะเด็กๆหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราบอกเขาเนี่ยจะแย่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอ็นติด คือครูอยากให้เรียนเนี่ยใจกว้างๆคนที่ติดหมอเนี่ยนะคะปีหนึ่งไม่ได้ติดคนเดียวติดเป็นพันยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเราค่ะเราต้องรู้จักเผื่อแผ่ในตรงนี้ต่อไปเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะได้ช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะมาดูอันที่3ค่ะรังสี UV ค่ะ A สีผิวเนี่ยคล้ำลงผิวหนังเหี่ยวย่น
เป็นเหตุผลครับ
ตรงไหนตรงนี้ไงเห็นไหมนักเรียนดูตรงนี้ค่ะเขาบอกนี้ค่ะตรงบรรทัดนี้นะบอกว่ารังสีเนี่ยนะคะ UVA เนี่ยนะคะจะส่งผลเนี่ยทำให้สีผิวเนี่ยคล้ำลงผิวหนังเหี่ยวย่นทุกครั้งต้องมีอ้างอิงลงมาด้วยต้องอ้างอิงไว้นะคะตัวนี้เราใช้ตัว A ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะน้องเบลรังสี UVB ผิวไหม้ค่ะ
เป็น A ครับ
เป็น A ค่ะดูตรงไหนน้องดูตรงนี้ใช่ไหมเบอร์2ใช่ไหมเนี่ยทำให้เห็นไหมคะทำให้ผิวไหม้
ครับผม
เป็น A ค่ะใช้ได้เลยค่ะ4ข้อถูกหมดแล้วนะไปข้อ5ค่ะรังสี UVB ค่ะอันตรายต่อกระจกตาและเลนส์แก้วค่ะ
เป็นเหตุผลครับ
ใช่ค่ะนี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยตัว B เนี่ยนะคะจะทำให้เกิดอันตรายต่อตรงนี้เป็นเหตุเป็นผลใช้สัญลักษณ์ว่าตัว
A ครับ
A ค่ะดีมากข้อสุดท้ายแล้วนะเธอน้องเบล ครูเชียร์นะสู้ๆแหมอยากจะมีป้ายไฟจังเลย มีไม่ได้ รังสีUVB ค่ะจอประสาทตาค่ะ
ยับยั้งครับ
ยับยั้งนะคะ อ่ะตอนนี้น้องปิงเดินขึ้นมานิดนึงค่ะตรงนี้เลยค่ะหยุดหยุดหยุดน้องเบลยืนไว้ก่อนยืนประกบคู่ประกบคู่ดูโอดูโอมาเลยค่ะน้องปิงเชิญเลยค่ะ น้องปิงให้ความเห็นคุณหน่อยน้องปิงเรื่องอะไร
เลือก F ครับ
อ่ะพูดเลยค่ะพูดเลยค่ะ เอาออกไมค์นิดนึงค่ะเพื่อนๆทางบ้านจะฟังด้วย
เลือก F ครับสกัดดาวรุ่งครับ
สกัดดาวรุ่ง เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้น้องเบลเอาอะไรนะคะน้องเบลบอกครูปิงอีกทีนึงคะ
F เหมือนกันครับ
F เหมือนกันอ่ะน้องหญิงค่ะน้องหญิงสายปัญญาลุกขึ้นมาเลยเราเป็นผู้หญิงค่ะสู้ๆน้องหญิงว่ามา
99H ค่ะ
99 H อ่ะหญิง1ชาย2โอเคนะคะเสียงเริ่มแตกแล้ว <laughs> เอาใครจะถูกใครจะถูกเอ่ยเอาใครดีอ่ะน้องน้องคิดว่าใครถูกคะน้องโหวตกันนิดนึง เสียงทำไมมันภาพมันอย่างนี้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะคะโทษนะคะน้อง อุยตายอ่ะโอเค ลืมไหว้ครู อ่ะโอเคนะคะบอกว่าทุกอย่างจะปกตินะ เดี๋ยวจะเป็นแบบเรื่องแฟนเก่าอ่ะต่อไป เปล่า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 ไหว้ครูอ่ะ สู้ๆนะคะ ทั้งห้องส่งเรียนเตรียมอุดมต้องตะโกนแล้วค่ะคำตอบคือไม่ F ก็ 99H ตะโกน ก็เขาบอกว่ามันไม่ส่งผล มันมักไม่มีผลซึ่งคำว่ามักไม่มีผลเนี่ยไม่ใช่แปลว่าสกัดดาวรุ่งแต่ไม่เกี่ยวข้องใช่ปะ ใช่ไม่ใช่น้องๆฉะนั้นคำตอบต้องเป็น 99 ใช่แล้วค่ะ 99H ค่ะน้องหญิงดีมากค่ะ ต่อไป อ่ะเดี๋ยวคุณดูเวลาก่อนน้องๆอุ๊ยตายละ ไม่น่าเชื่อว่าเราเหลือเวลาอยู่ประมาณแค่10 นาทีฉะนั้นเนี่ยถ้าครูทำตรงนี้บทความที่7จะไม่ทันเพราะงั้นครูพานักเรียนขึ้นเอเวอเรสต์ก่อนได้ไหมคะ เอาเลยนะมาเสียเวลาแล้วเมื่อกี้เราถ่ายรูปเยอะแล้วเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นไปดูภูเขาอ่ะไปเลยค่ะหน้า12ค่ะน้องๆไป มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะนักเรียน <laughs> นะคะ วิธีทำข้อสอบเชื่อมโยงค่ะ ดูดีๆน้องๆหน้า12นะคะ วิธีทำข้อสอบเชื่อมโยงค่ะฟังครูปิงพูดไปด้วยแล้วก็พยายามแบบย่อยให้เป็น ง่ายๆอ่านคำสั่งที่จะอยู่ในห้องสอบเพราะว่าเผื่อมีอะไรเปลี่ยน เช่นตอนนี้นะคะพอเขารู้แล้วว่าเราอะรู้หมดแล้วเป็นเหตุเป็นผลเป็น A ครั้งต่อไปเขาอาจจะให้เป็นเหตุเป็นผลเป็นตัว B boy ก็ได้เข้าใจปะ เข้าใจไหมคะฉะนั้นต้องอ่านคำสั่งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันมีโอกาสเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเดี๋ยวเขาจะสลับว่าต่อไปเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลเป็นตัว F นะสกัดดาวรุ่งเป็นตัว A นะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอบคอบอ่านว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคไหมคะน้องๆโอนะอันนี้ผ่านค่ะ2ค่ะ2น้องคะตอนนี้ถึงจุดสำคัญของเรื่องแล้วนะคะเรามาถึง main idea แล้วนะคะ point สำคัญแล้วค่ะเบอร์2ต่อไปค่ะความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเป็นไปตามบทความนั้นห้ามคิดไปเองเพราะว่าข้อสอบแกดนั้นเป็นระบบปิดไม่ใช่ระบบเปิดค่ะน้องๆห้ามคิดไปเองเด็ดขาดนะคะเป็นระบบปิดนะคะให้อ่านตรงนั้นว่ามันเป็นเหตุเป็นผลหรือเป็นอะไรในข้อความต้องพูดออกมาห้ามคิดไปเองข้อนี้ขอให้น้องทุกคนช่วยดาวไว้ด้วย แล้วอย่าคิดมากจริงๆน้องบางคนเนี่ยแหมคะแนนจะเต็มอยู่แล้วคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นจนกระทั่งคะแนนน้อยเบอร์2สำคัญค่ะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะจากคำแรกที่หาความสัมพันธ์ได้ นะคะเราจะเริ่มอยู่ในบทความแล้วดูว่าอันไหนหาความสัมพันธ์ได้ยกตัวอย่างเช่นหาได้ปุ๊บนักเรียนโยงไปก่อนเลยค่ะจากนั้นก็ค่อยๆไล่มานะคะไล่มาอย่าลืมเราทบทวนอีกทีนะคะเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะไปใช้ของเอาไปอยู่ในข้อสอบของจริงแล้ว น้องคะเป็นเหตุเป็นผลใช้ตัวอะไรแทนคะ A ค่ะถูกต้องลดหรือยับยั้งใช้ตัว F ค่ะต่อไปค่ะเนาะเป็นส่วนประกอบเป็นความหมายใช้ตัว D dog definition นะคะและตัวสุดท้ายไม่เกี่ยวกันเลย ใช่แล้วค่ะอันนี้นักเรียนสุดยอดแล้วอันนี้เราใช้จนคุ้นแล้วค่ะจากนั้นนะคะพอนักเรียนโยงได้เสร็จเหมือนเราต่อโบกี้รถไฟค่ะเราจะต่อไปเรื่อยๆถ้าเจอข้อความไหนซ้ำกับข้อความที่เราเขียนไปแล้วเราก็จะจับโยงไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ครูว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดียมันจะเป็นนามธรรมเกินไปเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่านะคะแล้วสุดท้ายเบอร์5ใครตอบถูกสุดยอดค่ะข้อความปิดท้ายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องอย่าลืมว่าต้องใส่อะไรด้วยคะ 99H ค่ะดูเลยครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะและเราจะทำประมาณ1 passage แล้วเราก็จะกลับบ้านไม่ใช่กลับบ้าน <laughs> เราก็จะปิดไม่ใช่ปิดทีวีด้วยค่ะเราก็จะไปพักผ่อนหย่อนใจกันวิ่งเล่นกันสักครู่นะคะเรามาดูกันตัวอย่างที่1ค่ะน้องๆเริ่มต้นเขาบอกอย่างนี้นะคะครูปิงเขียนมาแล้วว่าสมมติว่าเราเขียนได้อย่างนี้เราเขียนได้อย่างนี้นะคะตั้งใจเรียน น้องนักเรียนเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมคะส่งผลให้เราสอบได้คณะที่เราต้องการ พ่อแม่เราชื่นใจ แล้วมันก็สกัดดาวรุ่งให้อนาคตมืดมัวคือทำให้เนี่ยแทนที่อนาคตจะมืดมัวมันก็จะไม่มืดมัวมันสกัดดาวรุ่งตรงนี้ถูกต้องไหมคะน้องๆดูตามครูปิงนะคะแล้วก็พอสอบได้คณะต้องการก็ได้งานทำได้งานทำก็ได้เลี้ยงพ่อแม่เท่านี้แหละค่ะน้องๆต่อไปฝึกการเขียนคำตอบฝึกการเขียนคำตอบพอฝึกได้นักเรียนก็เดินเข้ามาอีก step หนึ่งแล้วค่ะเริ่มต้นตรงนี้ครูปิงนักเรียนดูตรงนี้นะคะ1วง เห็นไหมคะในจอโอเคนะคะพอดีครูเนี่ยมองนักเรียนในห้องส่งเป็นหลักเลย1นะอันนี้2นะอันนี้3นะอันนี้4นะอันนี้5ครูไปโดนมันนะอ้าวมาแล้วค่ะอันนี้6นะคะ โอเคไหมอันนี้สมมุตินักเรียนช่วยเขียนให้ครูปิงใหม่เป็น01 02 03 04 05แล้วก็06ค่ะน้องรักทุกคนค่ะ สวัสดีน้องอีกคนน้องๆทางบ้านอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะน้องตาม ตะเข็บชายแดนนะคะทุกคน ครูมาแล้วเพราะว่านักเรียนขอกันมาเยอะนะคะโอเคจากนั้นนะคะน้องๆใส่สัญลักษณ์นะคะน้องหนึ่งคนช่วยครูปิงน้องหญิงยืนไป ขอเชิญที่ไมโครโฟนค่ะ เสียงครูคนเดียวเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อหลายๆเสียงดีกว่าเนาะ น้องหญิงค่ะเราเห็นเครื่องหมายแบบนี้เราใส่ตัวอะไรคะ
ตัว A ค่ะ
ดีมากค่ะต่อไปตัวนี้ค่ะดูในจอเลยค่ะตัวนี้
ตัว A ค่ะ
ดีมากค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัว F ค่ะ
ตัวนี้ F ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัว A ค่ะ
ตัวนี้ A ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัว A ค่ะ
ดีมากฉะนั้นข้อสอบเขาก็จะให้เราโยงว่า01เนี่ยมันจะตามด้วยอะไร02ตามด้วยอะไร03ตามด้วยอะไรนะคะครูปิงขออนุญาตหยิบกระดาษตรงนี้นะกระดาษขาวค่ะนักเรียนกระดาษขาวแม้เหมือนชีวิตวัยรุ่นเหมือนกระดาษสีขาวไม่มีอะไรมาแต่งเติมนะคะ01 02 03มาถึง0เลยนะ06นะคะอ่ะคราวนี้ดูนะคะมันจะมีอยู่6ตัวนะขอให้น้องหญิงเป็นคนตอบนะคะน้องหญิงค่ะเริ่มต้นค่ะ01เนี่ยมีอะไรตามบ้างว่ามา
02 A
ใจเย็นๆนะคะบอกเพื่อนทางบ้านเนี่ยนะคะ01เนี่ยตัวที่ตามมาคือ02เราใส่02ก่อนแล้วความสัมพันธ์เราค่อยใส่ความสัมพันธ์คือ A ถูกต้องดีมาก